ที่มลรัฐลุยเซียนาสหรัฐอเมริกานะครับได้ออกกฎนะครับลงโทษทั้งจำทั้งปรับสำหรับผู้ที่ขับช้าในช่องทางด่วน ช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับพี่หลามมีสามช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆและถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศฝากกดซับกดติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับเอาไปดูกันต่อถ้าเป็นบ้านเรา
ครับ
ใช่ไหมฮะ บ้านเรานี่เขาเรียกอะไรนะเขาจะมีศัพท์คำเรียกอยู่ขับช้าแช่ขวา
อ่าใช่ครับ
อ่าฮะขับช้าแช่ขวา
ครับ
คนพวกนี้เบื่อไหมเบื่อไหมเบื่อคนพวกนี้ไหม
โอ้ยผมว่าข่าวนี้ไม่ต้องเล่าอื่นแล้วเนี่ยถ้าคุยเรื่องนี้ผมว่าเดี๋ยวคอมเมนต์ทั้งอะไรต่ออะไรคุณผู้ชมก็บอกว่า
ฮะ ยาว ยาว
คือเรื่องนี้คุยกันยาว
นะฮะ
คือต้องบอกครับว่าข่าวนี้ก็น่าจะถูกใจเขาเรียกถูกใจหลายๆคนสมมติว่าถ้าเป็นบ้านเรานะโดยเฉพาะบ้านเราอ่ะ
ที่เบื่อพฤติกรรมนี้
อ่าแต่ถ้าถ้าเป็นที่นู่น
นะฮะ แล้ว แล้วถ้าเป็นที่อเมริกาเนี่ยก็มีทำนองคล้ายๆอย่างนี้นะ
ครับ
แต่ที่นู่นเนี่ยถ้าเป็นขับช้าแช่ขวาได้ไหมฮะ
จริงๆได้ครับแต่ไม่ผิดกฎหมาย
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ขับช้าต้องวิ่งขวาครับถ้าขับเร็ววิ่งซ้าย
อ๋อบ้านเขาพวงมาลัยซ้าย
พวงมาลัยซ้ายฮะ ซึ่งจริงๆแต่จริงๆนะจริงๆไม่ใช่แค่เขานะบางพวงมาลัยซ้ายอ่ะตามหลักที่ถูกต้องของกฎหมายทางอเมริกาคือขับช้าวิ่งขวาขับเร็ววิ่งซ้าย
ครับ อืม อืม
ซึ่งสามารถนำมาใช้ในประเทศไทยได้ครับ
อ๋อคนที่ขับช้าแช่ขวาในบ้านเราเนี่ยเขาปฏิบัติตามกฎจราจรอเมริกาอยู่
อ่ะเยอะด้วยอ่ะเยอะด้วยเพราะว่าทุกวันนี้นะครับถ้าเราสังเกตครับอย่างล่าสุดผมไปต่างจังหวัดมาขับรถเนี่ย
ใช่ไหม ฮะ
ช้าเนี่ยเขาให้วิ่งขวา
โอ้โห
ถ้าจะแซงคุณแซงซ้าย
อือห
อืมืไม่ว่าจะเป็นรถเอ่อรถรถสิบล้อหกล้อไปยันรถอ่ะผมถามเนี้ยถนนสองเลนนะพี่
อ ข้าม
ถนนสองเลนนะ
ข้าม
โดยกฎหมายอ่ะเอานะเราพูดตามกฎหมายกันนะ
ฮะ
เอ่อรถใหญ่หกล้อสิบล้อควรวิ่งเลนไหน
ซ้ายครับ
และรถบัสประจำทางครับขสอ่าอะไรบขสรถบัสระหว่างจังหวัดเนี่ย
ห้า ข้าม
ต้องซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายครับ
ที่ผ่านมาผมว่าร้อยละเก้าสิบอะ
ข้าม
อยู่ขวา
อยู่ขวา
แล้วเวลาผมแซงผมแซงซ้ายอะ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเลนซ้ายขรุขระ
ครับ ถูกอ่านี่คือคนใช้รถจริงๆครับนี่คนใช้รถจริงจะทราบดี
เพราะเลนซ้ายมันตุ้มต่ำตุ้มต่ำเป็นโลกพระจันทร์เลย
มันมี คือจริงๆผมเข้าใจนะผมเข้าใจนะมันมีเหตุและผล
อืม อืม
คือถนนเลนซ้ายมันไม่ดี
อืม
มันไม่เรียบมันชำรุด
อืม
แต่มันก็ไม่ถูกเสมอไปฉะนั้นแล้วเนี่ย การมาวิ่งขวาผมก็ไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะ
อืม
โดยส่วนตัวผมไม่ผมไม่ได้ห้ามนะการออกมาวิ่งขวาแต่
ครับ
อยากจะฝากว่ามองกระจกมองหลังนิดนึงคือถ้ามันมีรถหลังมาเร็วกว่าก็หลบนะนิดนึงไม่ใช่
หงุดหงิด อ่า หลบให้เขาหน่อย
อ่าคือ
เกรงใจกันหน่อย
คือเหมือนแบ่งกันอะแบ่งกันอะคือออกมาหลบหลุมเอาก็ออกไปแต่ข้างหลังโล่งก็ออกข้างหลังไม่โล่งก็อย่าออกสิ
เออ เออ จะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งมันก็ไม่ถูก
คือแล้วบขสวิ่งเก้าสิบร้อยนึงเงี้ย
ครับ
คุณถนนกฎหมายใหม่ให้ร้อยยี่สิบเนี่ยแล้วคุณวิ่งขวาแล้วที่เหลือจะไปไหนกัน
แล้วเราจะมุดซ้ายแซงเราก็ไปเจอหลุมอีกแล้ววิ่งเราแซงเราต้องเร่งเครื่องเร่งเครื่องแล้วเจอหลุมมันก็ทรมานไง
อ่า มันไม่ใช่ทรมานอย่างเดียวมันออกไม่ได้ด้วยบางที
มันหงุดหงิดไง
แล้วบางทีก็เจอแบบมุกมุกตีคู่อะมุกมุกแบบรักกัน
เอ้า กัก
ไม่อยากจะใช้คำกักเขาอาจจะรักกันนะขับรถแบบเหมือนเหมือนขับรถคุยกันอ่ะ
โอเค
เอออืม
อ่ะแต่ทีนี้ถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยนะฮะมันต้องเป็นกฎหมายขับช้าแช่ซ้าย
ครับ ครับ
แต่จริงๆภาษาอเมริกันเนี่ยเขามีศัพท์เรียกนะ
ครับ ครับ
เขามีศัพท์เรียกคนที่ขับเลนซ้ายซึ่งเป็นเลนเร็วเนี่ยแต่เสือกขับช้าเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่า
ครับ ครับ ครับ
left lane camper ไอ้พวกเนี้ย มึงไม่ได้ขับรถหรอกมึงกางเต็นท์อยู่ <laughs> มันไม่ได้ขับรถเลยมันกางเต็นท์อยู่
ครับ
นะฮะกฎหมายฉบับนี้จึงออกมาครับที่ลุยเซียนานะครับเป็นกฎหมายฉบับที่ยี่สิบสี่นะครับเขาเรียกว่า
ครับ
Act ยี่สิบสี่ เริ่มใช้ตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา
อือฮึ
มีข้อกำหนดว่าผู้ที่ใช้ความเร็วต่ำกว่ากฎหมายกำหนดเออเขามีความเร็วที่ต่ำกว่ากฎหมายกำหนดด้วยนะ
เพราะว่าเขาไปทางด่วนพี่เขาไม่บอกอะไรนี่คือพูดถึงกฎหมาย
อาจจะมีบอกว่าห้ามวิ่งต่ำกว่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่ะถูกไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่อเมริกาครับ
อ่า บ้านเรามีไหม
ผม บ้านเราไม่มีบ้านบ้านเราไม่มีความเร็วต่ำสุด
น่ามีเนาะ
บ้านเรามีความเร็วสูงสุด
เหรอ
ตั้งแต่เห็นป้ายมันมีสูงสุดอย่างเดียวฮะสูงสุดก็แล้วแต่รถแล้วแต่ประเภทชนิด
เออ คือถ้าบ้านเรามีเนี่ยฮามากเลยนะอย่างในกรุงเทพเนี่ยห้ามใช้ความเร็วสุมากกว่าหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ ครับ ครับ
แล้วความเร็วต่ำสุดเท่าไหร่ดีครับถ้าถ้าสูงสุดหกสิบ <laughs> เอาละสิ
เท่าไหร่ดี
เอาละสิ
เอาหน้ากันเอง
ยี่สิบ
กันเอง ห้าสิบแล้วกัน
โอ้โห
<laughs> เก่งขากันเก่งขากันปวดเลยอะ
แล้ว แล้วมันต้องสูสีกันอยู่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเงี้ยโอ้นะฮะถ้าใครทำความเร็วต่ำกว่ากฎหมายกำหนดที่อเมริกา
ครับ
นะฮะในช่องทางซ้ายจะมีระวังโทษปรับหนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์
ครับ
คิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทปรับหนักไหม
กระเป๋าเบาอ่ะ
หนักใช้ได้นะ
เป๋าเบาเลยอ่ะ
อ่านะฮะ กระทำผิดครั้งแรกปรับสี่พันแปดร้อย
ครับ
บาท
ครับ
ครั้งที่สอง ปรับ แปดพัน บาทเพิ่มขึ้นเท่าตัว
แล้วจะ แล้วจะรู้ได้ไงครั้งที่สอง
อ้าวก็มีมีตั๋วครั้งแรกมีประวัติ list อยู่
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วเขาแล้วเขาก็จะมาแบบนี่เลย
แล้วทำ ครับ
ใช้โซโล่เลย
ครับ
อย่าให้มีครั้งที่สาม
นั่น
แต่ถ้ามีครั้งที่สาม
ยังไงครับ
อย่าให้มีครั้งที่สี่
อ้าว มันต่างกันยังไง
<laughs> พี่ยัดมาเองเลยนะฮะมีจริงๆเขาบอกว่าแล้วถ้ามีการทำกระทำผิดครั้งที่สามในระยะเวลาสิบสองเดือน
ครับ อ่าฮะ อืม
ปรับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ
อืมสามสามร้อยห้าสิบยูเอสดอลลาร์เลย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วถ้ามีครั้งที่สี่เป็นไงครับ
ครับ ครับ
จำคุกสามสิบวันครับ
เอาสบายดิ
ขับช้าแช่ซ้ายติดคุกเลย
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงข้าวสามสิบวันเลยอ่ะ
<laughs>
ก็เมื่อกี้เขาอะไรสำนวนเขาบอกอะไร left left lane camper
อ่า
ก็นี่เลี้ยงข้าวด้วยไงนอกจากตั้งแคมป์แล้วเลี้ยงข้าวด้วย
โอ้โห บ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อใช่ไหม
เออ
โอ้โหมีทุกอย่างครบครัน
ครับ
นะฮะโอ้ดีมากนะฮะอยากให้กฎหมายนี้นะคือประเทศไทยเราก็ชอบเลียนแบบเนาะ เมืองนอกเขามีกฎหมายอะไรเราก็ชอบเลียนช่วยเลียนแบบอันนี้หน่อยได้ไหม ความเร็วห้ามต่ำกว่าที่กำหนดแล้วก็ห้ามสูงกว่าที่กำหนด
เอาข้อแรกจากใจคนใช้ถนนเอาเอาข้อแรกเลย
คือ ข้อแรกอะไรฮะ
ทางด่วนอ่ะเลนซ้ายเลิกวิ่งก็ทีเถอะ เอาชัดๆก็ที
ไอ้เปิดเลนเพิ่มใช่ไหม
ไอเลนพิเศษอ่ะไอเลนไอเลนที่ไม่ใช่เลนอ่ะ
เปิดเลนเพิ่มใช่ไหม ใช่
เลิกวิ่งก็ทีเถอะ
เนี่ยแล้วตอนเช้าเช้าอ่ะจราจรเนี่ยไปอนุโลมให้เขาอ่ะให้เขาเปิดเลนแทรกเพราะอะไรด้วยความที่ตัวเองอยากทำหน้าที่ให้เสร็จอ่ะ คืออยากให้การจราจรมันไปได้อ่ะ
ถนนมันมีสามเลน
คุณ คุณก็ไปเปิดให้เขาเปิดอีกเลนหนึ่งเพิ่มแล้วก็บอกว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วน แล้วคนพวกนี้มันได้คืบเอาศอก
ครับ
ผมชี้หน้าไว้เลยคนพวกนี้นะฮะ พอเวลารถไม่ติดหรือตอนกลางวันผ่านช่วงชั่วโมงเร่งด่วนไปแล้วมันก็เปิดเลนซ้ายแล้วมันก็บอกว่ามันขับอย่างนี้ทุกเช้าไม่เห็นมีอะไร
คือ คือถนนมันมีสามเลนครับเราก็ควรจะใช้แค่สามเลนอะ
ถูกครับ
อย่าไปใช้เลนพิเศษเลนที่สี่เลนที่ห้าเลย
เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มต้นที่ตำรวจก่อน
ครับ
ถ้าคุณอยากให้เขาเคารพกฎจราจรคุณต้องเคารพกฎจราจรก่อนคุณจะมาบอกว่าชั่วโมงเร่งด่วนวิ่งสี่เลนแล้วไปบีบคอคอดเหลือสองเลน เร็วกว่านะ ผมให้ถีบเลย
เร็วกว่า
ไม่มีทาง
เร็วกว่าหรือเปล่าเนี่ยยังเห็นยาก
ไม่มีทาง
ยังเห็นยังยังหลายๆมุมมองนะฮะแต่ไอคนที่เร็วอ่ะเร็วกว่าแน่นอนคนที่ลูดเลนซ้ายไปเร็วแน่นอนูไอคนที่อยู่เลนปกติช้ากว่า
ถ ก เออ
ไม่ได้เจออย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากคือที่ผมบอก
ล่าล่าสุดเด้งไฟใส่ผมแล้วผมขับอยู่เลนปกติ
ครับ
แต่ผมเปิดช่องให้เขาน้อยไปเขาแทรกไม่ได้เด้งไฟใส่ผมบีบแตรใส่ผมแล้วตกลงผมผิดใช่ไหม
อืม เอาถูกต้องไม่เปิดให้เขา
ใช่ไหม
ถูกครับ
เจริญเถอะพ่อคุณ <laughs> ขอให้เจริญเจริญทุกคนนะที่ลูดซ้ายไปอ่ะ
แต่จริงๆผมจะบอกว่าลูดซ้ายเนี่ยอ่าไอ้เรื่องทำรถช้ารถเร็วเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ส่วนนึงผมเห็นเดี๋ยวนี้ต้องบอกเดี๋ยวนี้ครับผมใช้ทางด่วนใช้อะไรเนี่ยผมเห็นบ่อยครั้งบ้านเราเนี่ยคุณคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมรถฉุกเฉินรถพยาบาลอ่ะ
อืม อืม
เราเริ่มถูกใช้งานเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อน
อืม
ขับรถไปเอางี้วันหนึ่งคุณไม่เห็นรถพยาบาลขอทางคุณเนี่ย มีสักกี่วันในหนึ่งสัปดาห์
ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้
อย่างน้อยๆอย่างขึ้นทางด่วนผมเจอทุกวันเลยนะ
วันหนึ่งมีสองสามรอบอ่ะ
ผมเจอทุกวันเลยบนทางด่วนเนี่ย
ฮะ
วันหนึ่งหนึ่งครั้งสองคันเนี่ยต้องเจอตลอดแล้วที่ผมเห็นก็คือว่าทั้งหมดอะรถฉุกเฉินต้องมาวิ่งแทรกระหว่างเลนที่เลนขวาสุดกับเลนที่สองจากขวา
ครับ อืม ฮะ
ซึ่งจริงๆในความหมายไม่ต้องอย่างนั้นนะครับถ้าไหลทางมันถูก
ครับ
ถูกกำหนดให้เป็นที่จอดหรือที่หยุดฉุกเฉิน
ไม่วิ่ง ลูดเลย
รถพยาบาลเขาจะวิ่งซ้ายได้เลยครับเหมือนเมืองนอกต่างๆประเทศหลายๆประเทศที่ไปมา
ใช่ แล้วพวกเราไม่ต้องหลบด้วย
ถูกต้องไม่ต้องมาเบียดทุกวันนี้ครับเบียดจนกระจกมองข้างผมจะลูดกับกำแพงขวาอยู่แล้วครับ
อืม อืม
เพื่อจะให้รถพยาบาลผ่านแล้วผ่านทีก็จะต้องแบบงึกๆเสียจังหวะอยากให้นึกถึงตรงนี้นึกถึงตรงที่ว่าถ้าเป็นญาติเราหรือเป็นใครอยู่รถพยาบาลคันนั้นน่ะ
นั่นสิ ถูกถูก
เขาแทนที่จะไปได้เร็วเพราะทุกเสี้ยววินาทีของรถพยาบาลน่ะมันมีคุณค่ามันมีโอกาสอยู่ตรงนั้น
เลนซ้ายสุดนี่ของรถพยาบาลรถฉุกเฉินเท่านั้น
ครับ ครับ
นะฮะพวกคุณนี่ไม่ได้ฉุกเฉินเลยที่วิ่งวิ่งกันอยู่ทุกวันนี้
ครับ
นะฮะ จบ จากเรื่อง <laughs> จากเรื่องจราจรสหรัฐมาอารมณ์ส่วนตัวได้ไงจบครับจบครับ